สำหรับดินสอเขียนคิ้วที่หนึ่งในใจตลอดกาลก็คือรุ่นนี้นะคะ ของ etude คือจำได้ว่าครั้งแรกที่ใช้อะ ซื้อสั่งมาจากเกาหลีนะแล้วตอนไปเกาหลีก็เหมามา แต่คือแบบบางทีรู้สึกว่าพอไปซื้อร้านถูกๆใน Shopee หรือ Lazada เรารู้สึกว่ามันแบบไม่ใช่ของจริงอะเพราะ texture มันไม่เดิม แต่ว่าเขาเหมือนมีการปรับสูตรด้วยก็เลยแบบไม่แน่ใจ แต่รู้สึกว่าอันที่สั่งมาจากเกาหลีอะมัน feel ไม่เหมือนกันนะคะ ก็เลยแบบถ้าจะซื้อร้านในไทยแนะนำว่าซื้อร้าน official หรือร้านที่แบบฮิ้วที่ดูแบบ เออ มันดูไว้ใจได้อะไรเงี้ย คือชอบตรงที่แบบเนื้อเขาแบบค่อนนุ่มแล้วก็เขียนง่ายนะคะแล้วสีมันแบบไม่ชัดเกินไปอะทำให้คิ้วเราแบบไม่ออกมาเป็นปิงนะคะ มันทำให้แบบมันเขียนง่ายขึ้นนะคะ เพราะแบบบางอันที่แบบแท่งละแบบสิบบาทยี่สิบบาทที่ไซก็ใช้เหมือนกันไซรู้สึกว่าสีมันจะเข้มใช่ไหม แล้วเวลาใช้อะมันก็จะต้องทำให้เราต้องมาแบบ ระวังน้ำน้ำหนักมือหน่อย แล้วก็ต้องมาปัดออกทีหลังอะไรเงี้ยนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ก็จะเห็นว่าเราก็จะแบบปัดออกไปแบบหน่อยนึงอะไรเงี้ย ใช้ให้มันเป็นทรงแบบธรรมชาติมากกว่า ซึ่งก่อนเนี่ยก็กันตลอดแหละ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ถ้าแบบไม่ค่อยมีงานแบบสำคัญใหญ่ๆ ก็จะไม่กันนะคะ ก็แบบปล่อยให้มันเป็นทรงธรรมชาติไป เพราะว่าก็ขี้เกียจแบบต้องมาคอยกันตลอดเวลานะคะ ก็ประมาณนี้